อย่างที่คาดไว้ทัพเรือของศัตรูกำลังเตรียมการรบอยู่ ดูภาพนี้ซะ นี่เป็นภาพเมื่อห้านาทีก่อน หากเป็นไปอย่างนี้ อีกสองชั่วโมงศัตรูคงออกจากฐานทัพ ในขณะที่ทัพเรือของศัตรูได้เคลื่อนพลกันแล้ว น่าผิดหวังที่ทัพเรือของเราเพิ่งจะออกเคลื่อนพลเมื่อวานกัน สถานการณ์ตอนนี้เราทำได้แค่โจมตีทัพเรือของศัตรูด้วยพลังทางบกหรืออากาศเท่านั้น คงเลี่ยงการรบที่ลำบากไม่ได้ ดังนั้นเพื่อจะรับมือกับสถานการณ์นี้พวกเราหน่วยติดเวทมนต์อิสระจะให้จอมเวทระดับกลยุทธ์กำจัดทัพเรือของศัตรูซะ เรื่องนี้เป็นแผนการที่ได้รับอนุมัติจากการประชุมสภาร่วมแล้ว
เจ้าหน้าที่พิเศษโอคุโระเตรียมพร้อมหรือยังครับ
เตรียมการเรียบร้อย การเชื่อมต่อกับดาวเทียมไม่มีปัญหา
เตรียมการใช้เวทมนต์ เปลี่ยนมวลพลังงาน Material Burst
เตรียมการเสร็จสิ้น
Material Burst ทำงานได้
Material Burst ทำงานครับ
สถานการณ์ล่ะ
ทัพเรือทั้งหมดของศัตรูถูกกำจัด ไม่สิ ถูกลบออกไปแล้วค่ะ
追いつけないまま大人になって君のポケットに夜が咲く。口に出せなくても僕ら一つだ。それでいいだろう。もう君の思い出を噛みしめてる。